เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างตรงนี้นะครับ มันคือ สาม ยกกำลังลบสอง คูณกับ x นะครับ ยกกำลังลบสาม คูณกับ y ยกกำลังห้านะครับ ทั้งหมด ทั้งหมดนะ ยกกำลังลบห้า ตรงนี้นะครับ ตัวนี้มันคูณกันหมดเลยนะครับ นักเรียนสามารถเอากำลังลบห้าเนี่ยนะครับ ที่มันหุ้มอยู่ทางด้านนอกเนี่ย กระจายให้ทีละตัวได้เลยนะครับ โอเค เรามาเริ่มต้นกระจายกันเลยนะ ตรงนี้ก็ได้เท่ากับ นักเรียนเขียนตรงนี้ก่อน สาม ยกกำลังลบสอง ใส่วงเล็บให้เขานิดนึงนะครับ แล้วก็กำลังลบห้า อันนี้ครูเอาลบห้ากระจายเข้ามาให้ตัวแรกนะ ตัวที่สองนะครับ ตัว x กำลังลบสาม ใส่วงเล็บให้เขานิดนึงนะครับ แล้วเอาลบห้ากระจายเข้ามาเป็นแบบนี้ โอเค ถัดมามาดูต่อนะครับ y กำลังห้า เอา เอากระจายเข้ามาเลยนะครับ ก็จะกลายเป็นลบห้า นักเรียนดูตรงนี้นิดนึงนะครับ มีวงเล็บและมีเลขชี้กำลังซ้อนกันอยู่ ให้เอามาทำอะไรกัน ให้เอามาคูณกัน ตรงนี้จะได้เป็น สาม ยกกำลังลบสองนะครับ คูณกับอะไร คูณกับลบห้า เป็นแบบนี้ แล้วก็ x นะครับ ยกกำลังลบสาม คูณกับอะไร คูณกับลบห้า โอเค คูณกับ y นะครับ ยกกำลังห้า คูณกับกำลังลบห้า แบบนี้นะครับ อ่า บรรทัดถัดมานะครับ เรามาคิดเลขชี้กำลังกันนะครับ นักเรียนยังพอจำได้ไหม ลบคูณกับลบมีค่าเป็นบวกนะครับ สองคูณกับห้า ก็จะกลายเป็นสิบ ตรงนี้จะได้เป็นบวกสิบ โอเค คูณกับ x นะครับ ลบคูณกับลบเป็นบวก สาม คูณกับห้า เป็นสิบห้า โอเค ถัดมา y นะครับ นักเรียนตรงนี้เป็นบวกใช่ไหม บวกเจอลบกลายเป็นลบ อ่ะ ครูใส่ลบรอเอาไว้ก่อนนะครับ ห้าคูณห้า เป็น ยี่สิบห้า เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาจัดรูปกันอีกนิดนึง เหมือนที่ครูเคยบอกว่านะครับ เลขชี้กำลังเนี่ย ครูไม่ค่อยอยากให้มันติดลบสักเท่าไหร่นะครับ ฉะนั้นเราก็ทำให้กลายเป็นบวก โดยกลับตัวนี้ให้กลายเป็นตัวส่วนนะครับ เราก็จะได้กลายเป็น สาม ยกกำลัง สิบ คูณกับ x ยกกำลัง สิบห้า ส่วนด้วยนะครับ y ยกกำลัง ยี่สิบห้า นักเรียนดูตรงนี้เลขชี้กำลังเป็นบวกแล้ว ถูกไหม เพียงแค่เรากลับตัว y ตัวนี้ให้กลายมาเป็นตัวส่วน เราก็ได้คำตอบออกมาแล้วนะครับ ข้อนี้